ออกกำลังกายอย่างไรให้หน้าเด็กลงค่ะ มีงานวิจัยแสดงให้เห็นว่าการออกกำลังกายสามารถช่วยซ่อมแซม DNA และชะลอกระบวนการชราได้ค่ะ วันนี้ปุ้ยมีวิธีการออกกำลังกายที่ทำให้คุณดูอ่อนเยาว์ลึกถึงระดับเซลล์มาฝากค่ะ ก่อนจะไปฟังกันอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเป็นเพื่อนกันกับปุ้ยนะคะ 1. การออกกำลังกายทำให้ผิวพรรณของคุณดูอ่อนเยาว์ลงค่ะ จากงานวิจัยพบว่าการออกกำลังกายเพียงแค่ 30-45 นาทีนะคะ สัปดาห์ละ 2 ครั้งค่ะ หลังจากผ่านไปเพียงแค่ 12 สัปดาห์นะคะ จะช่วยทำให้เซลล์ผิวของคุณแข็งแรง มีชีวิตชีวา เนื่องจากการไหลเวียนของเลือดของคุณเพิ่มมากขึ้นค่ะ ก็จะส่งให้ออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ผิวมากยิ่งขึ้น และเมื่อเหงื่อคุณออกนะคะรูขุมขนคุณก็จะเปิดค่ะ และขับของเสียสารพิษออกจากร่างกาย จึงทำให้ผิวพรรณของคุณดูสดใสและอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้นค่ะ 2. การออกกำลังกายทำให้ร่างกายของคุณอ่อนเยาว์ลงค่ะ เมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะ มวลกล้ามเนื้อและความหนาแน่นของกระดูกเราจะลดลงทำให้ความแข็งแรงในร่างกายของเราลดลงค่ะ เคยได้ยินไหมคะว่าผู้ใหญ่มักจะหกล้มบ่อย ตัวปุ้ยนะคะประสบมากับตัวเองเลยค่ะ ช่วงเมื่อปีที่แล้วนะคะปุ้ยสะดุดหกล้มบ่อยมากเลยค่ะ ถ้าใครเคยฟังคลิปปุ้ยนะคะ ปุ้ยหกล้มจนหัวปุ้ยแตกนะคะ มีแผลเป็นอยู่บนเหนือคิ้วนะคะ เรียกว่าไปเย็บกันต้องเข้าโรงพยาบาลกันเลยค่ะ ฉะนั้นนะคะสำคัญอย่างมากเลยนะคะ ที่จะต้องเพิ่มความแข็งแกร่งของร่างกายของคุณด้วยการออกกำลังกายค่ะ แบบ weight training หรือ body weight นะคะ จะสร้างความแข็งแรงของแกนกลางลำตัว ช่วยสร้างกล้ามเนื้อใหม่นะคะ และป้องกันการสูญเสียมวลกระดูกได้ค่ะทำให้สุขภาพของคุณแข็งแรงสดใสและไม่โทรมอีกด้วยค่ะ อีกทั้งการออกกำลังกายแบบใช้แรงต้านนะคะ มีความปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสำหรับผู้สูงอายุทำให้มีอัตราการบาดเจ็บที่ต่ำมากค่ะ 3. การออกกำลังกายทำให้สมองของคุณอ่อนเยาว์ลงค่ะ มีงานวิจัยจำนวนมากๆเลยนะคะ แสดงให้เห็นว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิกเป็นประจำ จะช่วยเพิ่มขนาดพื้นที่ของสมองของคุณค่ะ ด้านความจำและการเรียนรู้ทำให้ผู้ที่ออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ มีสมองที่อ่อนเยาว์ลงค่ะทำให้ง่ายต่อการเรียนรู้นะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพจิตของคุณให้แข็งแรงอีกด้วย จึงทำให้คุณไม่เป็นโรคซึมเศร้าง่ายๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีงานวิจัยอีกหลายชิ้นนะคะ ที่ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าการออกกำลังกายมีความสัมพันธ์กับความยาวของเทโลเมียร์ในร่างกายค่ะ ซึ่งเจ้าเทโลเมียร์นี้นะคะ จะสั้นลงเรื่อยๆนะคะ เมื่อคุณมีอายุมากขึ้น และส่งผลให้คุณแก่ลงนะคะ และมีความเสี่ยงในการเกิดโรคเกี่ยวกับอายุอีกด้วยค่ะ แต่การออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ จะส่งผลให้เทโลเมียร์ในร่างกายของคุณยืดยาวมากขึ้นค่ะ ทำให้เซลล์ในร่างกายคุณอ่อนเยาว์ลง และก็สุขภาพแข็งแรงมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ แล้วคุณล่ะคะตอนนี้ออกกำลังกายอะไรอยู่ ได้ผลลัพธ์ยังไง อย่าลืมเขียนมาเล่ากันใต้คอมเมนต์นี้นะคะ หากคุณสนใจเคล็ดลับความงามและสุขภาพสำหรับผู้หญิงวัย 40 บวก อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเป็นเพื่อนกันกับปุ้ยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาก่อน สวัสดีค่ะ
เคล็ดลับสุขภาพและความงามสำหรับผู้หญิงวัย 40 บวก Pui Forty Up